จะทำคอหมูย่างนะคะพรุ่งนี้เนาะลูกชายมานะคะเขาก็ เลยจะทำกินสักหน่อยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนผสมก่อนนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะเริ่มต้นที่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล1ช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อน ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสนะคะยี่ห้อไหนก็ได้1ช้อน น้ำมันหอย น้ำมันหอยยี่ห้อไหนก็ได้1ช้อน นะคะ แล้วก็เราก็จะคนให้เข้ากัน ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ นิดหน่อย ให้มันมีสีสัน แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึง พริกไทยนะคะ ผงรากผักชี ตามชอบนะคะ แล้วก็เม็ดผักชี แล้วก็คลุกเคล้า เราจะหมักทิ้งไว้ข้ามคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาทำกินกันย่างกันกับลูกชาย ลูกสาวก็ไม่อยู่ อยู่แต่แม่กับลูกชายนี่แน่ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นหมักไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ ทีนี้เราจะมาทำ น้ำจิ้มแจ่วกันนะคะ เราจะใช้น้ำปลานะคะ 2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ1ช้อนชา น้ำมะขามเปียก เอาลงไป1ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ใส่น้ำลงไป1ช้อนโต๊ะ ชิมรสดูก่อนนะคะเพราะว่าน้ำมะขามเปียกเรามันเข้มข้นมากเลย คือเราซื้อแบบสำเร็จนะคะเดี๋ยวเราชิมดูก่อนเนาะ โอเคใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกป่นลงไปเลย1ช้อนโต๊ะเลยนะคะนี่ แล้วเราก็จะใส่ ข้าวคั่วนี่เราคั่วตำเอง1ช้อน เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่ ผักนะคะ หอม ก็แบบชีไปเรื่อยกับต้นหอม เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วอย่างแซ่บนะคะ ถ้าใครอยากจะแซ่บกว่านี้ก็ใส่ผงนัวจ้า ใครไม่กินผงนัวก็ไม่ต้องใส่เด้อจ้าเด้อ คราวนี้เราก็ เอาหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะในตู้เย็นนะคะแล้วเราก็จะมา ย่างกันเลยนะคะย่างกันในเตา อบ หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ1ชิ้นนะคะได้1ชิ้นนะคะตัวนี้ ก็ใส่ลงไปเลย ตั้งความร้อนที่ที่210 นาทีก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ว้าว โอ้สวยไหมสวยไหมสวยไหม น่ากินมากเดี๋ยวเราจะกลับอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะแต่ว่าเราจะใช้ไฟที่ ลดลง เอาแค่3 นาทีแล้วก็ใช้ไฟอยู่ที่180นะคะ3 นาที เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว้าวอันนี้นะคะนี่สวยงามด้านนี้สวยงามนะคะเดี๋ยวเราจะมา หั่นนะคะทีนี้ น่ากินมากๆเลยนะคะ ใหญ่มาก
หอมมากเลย เดี๋ยวไปจัดจานนะ
มาค่ะบัดนี้เด้อค่ะเด้อ คอหมูย่างเด้อจ้าคอหมูย่างจิ้มแจ่วแซ่บๆเด้อพี่น้อง อุ้ย มันเป็นยังไงเนี่ยมันคือแซ่บแท้ลูกเมนูนี้นะคะลูกชายอยากกินเด้อขอร้องลูกชายอยากกินนะคะก็เลยทำคุณแม่ก็เลยจัดซะเลยนะคะจริงๆคอหมูย่างอันนี้เนี่ยแพงมากนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วทีนี้น่ะเราก็เวลาเราไปสั่งตามร้านอาหารนะคะมันก็จะแพงนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำกินเองนะคะซึ่งวิธีการหมักไม่ได้ยากเลยนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูในคลิปได้เลยนะคะน้ำจิ้มแจ่วแจ่วเฮาก็เฮ็ดง่ายง่ายเฮ็ดแซ่บพร้อมเด้อค่ะเด้อ ตุยให้มึง แซ่บค่ะแซ่บ หมูนุ่มจ้ะหมูนุ่มมากแล้วก็ หมูนุ่มมากความมันไม่ได้มันมากนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ บ่มีคำบรรยายพี่น้องแซ่บหลาย มาเด้อค่ะ แซ่บค่ะมันนี้บ่ไปซื้อกินแล้วพี่น้อง เฮ็ดกินเอง แจ่วก็อร่อยมากค่ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน อย่าลืมกดติดตามช่องครัวกะถินหน่อยนะคะครัวกะถิน มีเมนูดีๆเด็ดๆทำกินแซ่บๆมาฝากกัน ทำขายก็ได้นะคะทำขายรวยๆเลยค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ